วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ ที่ร้านคาเฟ่ในตำบลหนองรีนะคะ ชื่อร้านว่า Harmony แต่ก่อนนะคะเขาชื่อว่า Harmony Garden เนาะ หลังๆมาเขาก็เปลี่ยนชื่อร้านนะคะ เป็นร้านพิซซ่าโฮมเมดชื่อว่า Shelter and Pizzeria
มาถึงแล้วนะครับ Harmony Garden Harmony สิ่งที่มาก็มี Nikon ครับ เจ็ดห้าศูนย์ ใส่เลนส์สามสิบห้า ว้าว อ่า เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็มี เจ็ดสิบสองร้อยนะ แปด นะครับ สถานที่ก็ประมาณนี้เลย สวย ผมว่าสวย ใช้ได้ ไป ดูนางแบบกัน ลมแรงครับวันนี้ นะ ก็จะเป็นสถานที่แบบจัดงานแต่ง ตอนนี้ก็มาสัมภาษณ์
เอาเธอ เธอจะกินหน้าไหน Hawaiian หรือจะกินเปปเปอโรนี่หรือจะกิน four cheese หรือจะกินมาการิต้า
อือฮึ
มาการิต้าก็มีชีส มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มี basil ใบโหระพา
เอาค่ะ
ใช่ไหมเอามาการิต้า แล้วเธอก็ถ่ายรูปเล่นได้เลยขอถ่ายรูปเล่นหน่อยนะคะ ถ่ายรูปเล่นรอบๆร้านนะคะ ไอ้คนนั้นมันวิ่งไปแล้วมันอยากถ่ายรูปกับเพื่อนแต่ว่าไม่กล้าถ่ายหรอกเกรงใจพี่ครับ ใช่ค่ะ โต๊ะสองโต๊ะนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ
ลมระบาดถอดแมสออกเลย
เออถอดแมสออกไปเลย
ถอดแมสออกไปเลย ครอบครัว
เบื้องหลัง การถ่าย เบื้องหลังการถ่ายรูปนะคะ ของตากล้องสายเปย์ เอารถ
เรื่องอะไร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไออะไรขายของจีน สบู่ อันนี้ก็จะใช้เจ็ดสิบสองร้อยนะครับถ่าย อ่าเดี๋ยวกู
ไม่น่ากินเลยพุงปิ้นเห็นไหม
ไปห้างไหม
ซื้อใหม่หมดอะไรไปบ้างคะ ไอคนนี้ซื้อใหม่หมดอะไรไปบ้าง
อ้าว ช่างภาพ
อ๋อก็อยู่นี่ไงดูแบบ โบบะ จังหวะโบบะ สไตล์ค่ะเหน็บ เหน็บแมส ลมแรงนิดหน่อย ลองเดินรอบๆได้นะเขาให้เดินหมดเลยค่ะ นี่เป็นเจ้าของ <laughs> เอออาจารย์ก็แต่ก่อนก็มาถ่ายรูปเล่นบ่อยเขาถามอาจารย์ว่าไงบ้างบ้านอยู่แถวนี้เหรอคะบอกเนี่ยค่ะอยู่ตรงโรงงานเอลิต้าเนี่ยค่ะอ๋อค่ะเนี่ยอะไรยัง เอฟชุดต่อเลยนะคะ น่าจะยางยืดทั้งตัวเลยอะ
อ่าหัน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 หน้าไปทางนู้น
ไอพวกนี้ก็เดินตามต่ออ่านี่คือดา ถ่ายอะบอกด้วยนะจะได้แบบ
เออ ให้ให้ตรงกลาง
แอคให้มันแบบ
คุยเลยอ่านั่นแหละ
หอมๆก่อนอันนี้มีอย่างน้อยมีอันนี้ติดตูดละ
อ่า
ไปหัดแอคท่ามาใช่ไหม
เอา
เท้าเอว
อ่านั่นแหละ
เออเออ เล็บบังค่ะลูกเล็บบังโลโก้จะสาว
เจ้าบ่าว
เอาจริงป่ะมันก็เลยแบบแลดูแบบไม่ค่อย ฟอ sorry ค่ะ
ดาวเดิน
เดี๋ยวพิซซ่าเย็นนะคะเร็วๆค่ะ ของเพราะว่าเตาร้อนแล้ว เปลือกตาแล้วเลิกใส่แมสสีอะไรอะ
ชมพู
แล้วเมื่อกี้ตูดมันเหน็บอยู่สีน้ำเงิน แต่กล้องทำไมต้องพกแมสหลายอัน
ไหน
ที่ตูดก็มีอันนึงสีน้ำเงิน
อ้าว
เป็นคนมีตูด
เพิ่งแบตจะหมดแล้ว
ใช่ ตูดนั้น
สะโพกอาจารย์เท่าไหร่
สะโพกใหญ่อะ
เท่าไหร่
เพราะว่าเอ็มเอวเล็กแต่ว่าก้นเต็ม แต่ไม่เคยวัดอ่ะ เขาก็บอกว่า
ก็สี่สิบมั้ง
ลองใส่ไม่น่าประมาณ สามที่เคยวัดนะ น่าจะสามสิบหก
โอ้ก็
สามสิบหกสามสิบแปดประมาณนั้นแหละ
โอ้ยก็ต่างกับหนูแค่นิดเดียวเองหนู
ซื้อมา แล้ว นอนเลยอุ้ม หญ้าล้มหมดเลยลมมันแรงอ่ะ ทางถ่ายกับพื้นเปล่าไอ้อุ้มมันเอาสบู่มาหลายชิ้นอยู่ ก้อนหินใหญ่แบตหมดยัง
ยัง
ฟ้าในวันนี้นะคะ
เราเรียน
อยู่กับเด็กนักเรียนถืออยู่มิวบอก
หนูก็ตก
เออนั่งข้างในอ่ะ คนน้อยหรอเหลือแค่สี่ตัวเอง เนี่ยแหละโทษฐานของการกินก่อน น้องพลอยทำแมวพุง
ตอนนี้ก็ฟ้ามืดแล้วนะครับผม หลังจากเราถ่ายมาสักพักหนึ่งแล้ว ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนตกแล้วกลับบ้านไม่ได้แน่
เขามาไม่รวมกันค่ะ
เหรอ ตอนนี้ก็ ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปนั่งพิซซ่า
ไปเข้าไปข้างในกันไปเลย ยกดีๆนะ
เรียบร้อย
อ๋อรีวิวพิซซ่า เอาแก้วเอาแก้วไปบัง มันติดส้มอ่ะ มันฉุนๆ
ฮะ
ใกล้ๆก็ไม่กินเลยไปกิน
ไออินอาอาจารย์เจนบอกว่านี่เขาจะให้เราแกะให้
โอ้ยจับเข้าปากเลยเคี้ยวกินกลืน
เออเนอะเอาชิมเลยพี่
ตอนนี้นะครับผมก็จะกินช้อนกันนะครับ
ก็พิซซ่า
อืม เหมือนพิซซ่าเลยอ่ะ
อืม
อะไรไม่จะพูดว่าไม่บายแล้วอ่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องตากล้องสายไป channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย